อันนี้เลยนะครับวันนี้เราเข้ามาทำความสะอาดร้านมาเก็บผ้าอะไรเสร็จแล้วก็ มายืนดูนะครับ หลังจากฝนตกหนักเมื่อวาน แล้วก็ฟ้าครึ้มอากาศหนาวเย็น วันนี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วแหละ ก็มาดู ดอก ทาวเวอร์ทรี นะฮะกำลังบาน เริ่มทยอยบานนะครับ จะดูนะฮะ เห็นไหมฮะ สีเหลือง ลามเลยครับ แล้วก็มีลมด้วยวันนี้ ดูครับสะพรั่งไหมครับ เห็นไหมฮะมีปลิว ร่วงหล่นลงมา สวยงามมากนะฮะเนี่ยดูสิครับ ทุกช่อเลย นี่ครับ ต้นเลยสวยงามมาก ก็ ทาวเวอร์ทรี นะฮะ เป็นไม้ของอเมริกาใต้ทางบราซิล บางคนก็เรียก Fire Brazilian Fire Tree บางคนก็เรียก Giraffe Tree ที่แปลว่าต้นยีราฟนะครับ แล้วก็บางคนก็ แต่ที่ผมเรียก Tower Tree ตามชื่อของชื่อหนึ่งอะที่เขาเรียกกันก็คือต้นตึกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันสูงตระหง่านเห็นไหมฮะ ที่เห็นด้านบนนะก็คือต้นเนี้ยดอกเริ่มทยอยบานจะเห็นช่ออ่อนเขา เห็นไหมฮะดอกอ่อนๆเนี่ยช่อยังอ่อนๆจะบานอยู่นี่ เห็นไหมฮะมันจะมีเมล็ดอยู่ข้างบน อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้นนี้ ต้นที่เนี่ยผมจะไม่ค่อยกล้าเก็บไม่ใช่ไม่กล้าแหละไม่กล้าเลยเพราะว่ามันจะอยู่ใต้เสาอยู่เหนือสายไฟฟ้าแรงสูง คือมีความเสี่ยงสูงอะถ้าคิดว่าจะเก็บเอาเมล็ดนะฮะ ต้นนี้เหลืองอลาม ทำตัดกับฟ้าสีฟ้าเลยสีครามเลยเห็นไหมครับ ดอกเป็นช่อแน่นเป็นพวง เหลืองมาก เหลืองอลาม เหลืองจัด สวยมากมีทุกปีเลย ก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละ มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกปีในช่วงประมาณเมษาเนี่ยครับจะเป็นฤดูดอกเขาเขาจะทิ้งใบตั้งแต่ช่วงหนาวเรื่อยมาจนทิ้งจนหมด แล้วก็จะมาอยู่ลักษณะประมาณนี้แหละฮะ เนี่ยก็จะเป็นดง ปลูกเอาไว้เป็นทิวแถวมาก เราจะสังเกตเห็นชัดมากเลยนะฮะว่า เขาก็จะมี ดอก คือต้นบางต้นก็จะเริ่มออกก่อนอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะ สวย สีเหลือง ช่อแน่น ครับ ดอกเหลืองอลามจริงๆสวยงามมากนะครับนี่สวยงามมาก เห็นไหมฮะสวยงามมาก จะเป็นที่เดียวแล้วครับที่มีดอกอันนี้ และต้นไม้ที่แปลกๆประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แปลกกว่าชาวบ้านเขาที่ไหนหรอก แต่ว่าแค่มันมีเยอะแล้วก็ปลูกก่อนเท่านั้นเอง นี่นะฮะ ให้เห็นเลยว่ามันสวยงามจริงๆ ต้นทาวเวอร์ทรีของเรา ก็มีเมล็ด ยังมีเมล็ดจำหน่ายนะครับ สามารถสอบถามมาได้ นะฮะ ก็ยังพอมีอยู่ แต่ต้องแจ้งมาก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเมล็ดจะอยู่ในมือผมตลอด บางทีมันก็มี บางทีมันก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วมันก็เก็บยากด้วยครับ นะฮะ ลองดูนะฮะ สวยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ โอเค